สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาเจาะคลิกกันต่อนะครับ ดูยังไม่จบจะเอาให้เครื่องยนต์ติดก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยว่าระบบไฟกัน รุ่นนี้มี รีเลย์ รีเลย์ รีเลย์หลักด้วยนะครับ มีรีเลย์ ไม่มีเอกสารก็จะเปรียบเทียบกับเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ นะครับ มี รีเลย์ไว้เพื่ออะไรนะครับ ตอนนี้มีสองคันเลยนะครับ อาการเดียวกัน เครื่องยนต์ติดแล้วนะครับ เปลี่ยนลูกสูบแหวนวาล์ว แต่ แรงดันปั้มติ้กนะครับ น้อยเกินไปแล้วก็ขึ้นไปสูงแล้วก็ตกวูบลงมาเหลือศูนย์นะครับ เมื่อวานไป ออเดอร์ อันนี้ถอดหัวฉีดออกมาเพื่อจะดูว่ามันหัวฉีดรั่วหรือเปล่านะครับ เพราะว่า แรงดันน้ำมันนะครับ แรงดันน้ำมันส่งลงไปที่ ไปรอที่หัวฉีดนะครับ สงสัยก็ถอดออกมานะครับ เอากระดาษมาลอง ถ้ามันพ่นก็เห็นชัดเจนพ่นใส่กระดาษนะครับ ปรากฏว่าหัวฉีดไม่พ่น ออเดอร์หัวฉีดมาราคาค่อนข้างสูงนะครับ ปั๊ม ปั้มติ้กทำการเปลี่ยน มอเตอร์โอลิง ทำทุกอย่างแล้วก็ยัง อาจจะฝีมือไม่ถึงนะครับ ก็ยังเหมือนเดิม ก็เลย แก้ปัญหานะครับ ซื้อปั๊มนะครับ ซื้อปั๊มใหม่มาลองลองนะครับ เดี๋ยวของเก่าเป็นแบบนี้เดี๋ยวเปิดสวิตช์ให้ดูนะครับ ตอนนี้กำลังจะใส่ปั๊มใหม่นะครับ ดูแรงดันก่อน เอาละครับ จัดเรียบร้อยแล้วจะเปิดสวิตช์กุญแจนะครับ สังเกตที่ เกจวัดแรงดันนะครับ เข็มจะตีขึ้นเยอะ แล้วก็ตกวูบ เหลือศูนย์ อ่าอย่างนี้นะครับ ตอนนี้เผอิญมาคู่กันกับเวฟหนึ่งร้อยสิบ ไอ เลยครับ ปัญหาปวดหัว คู่กันเลยนะครับ ก็จะได้แชร์ในคลิปนี้เลยนะครับ อ ตอนนี้ คลิกนี้ติดนะครับ แต่ว่าไม่เต็มใจนะครับ เดี๋ยว อาจจะเปลี่ยนปั๊ม ปั๊มเทียมนะครับ เนี่ยครับ เปลี่ยนกันอิเล็กเกขากเยอะมากนะครับ ขาดดุลการค้าแน่นอน Made in China นะ ของแท้แตะไม่ไหวครับ เดี๋ยวเปลี่ยนปั๊มดูแรงดันอีกใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เอาละครับ ครับเปลี่ยนของใหม่แล้วนะครับ เดี๋ยวเปิดสวิตช์ดูดูแรงดันนะครับ ถ้าหากเป็นเหมือนเดิมนี้เกิดจากอะไร ขึ้นแล้วก็ตกนี่ ไม่น่าใช่นะครับ สร้างแรงดันประมาณ สิบห้า บาร์นะครับ สรุปว่า เป็นที่สายนะครับ เป็นที่สายตัววัดของผมเองนะครับ น้ำมันแตกออกมาเลยนะครับ เดี๋ยวผมแก้ไขจุดนี้ก่อนครับ ตัววัด แต่ว่าแรงดันสายพังนะครับ ก็เสียบเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ ดูการพ่นน้ำมันที่หัวฉีดนะครับ ตอนนี้ถอดหัวฉีดออกมาข้างนอก หลังจากเปิดสวิตช์หากล้อแม่เหล็กนะครับ หรือมีการหมุนนะครับ ก็คือสตาร์ทจะไม่ว่าจะด้วยมือและเท้านะครับ หัวฉีดก็จะเริ่มพ่นน้ำมันนะครับ อ่าครับ ปกติปั๊มนะครับ ก็ เมื่อเปิดสวิตช์กุญแจนะครับ กล่องควบคุมนะครับ อี ซี ยู ก็จะสั่งให้ ปั๊มติ๊กทำงานนะครับ เพื่อสร้างแรงดันไว้รอนะครับ ส่งน้ำมันไปตามสายนะครับ ไม่ว่ารุ่นไหนค่ายไหนนะครับ ไปไปรอที่หัวฉีดนะครับ ไปรอแรงดันประมาณ สิบห้า บาร์นะครับ แรงดันอันนี้มันเท่าไหร่ล่ะ แรงดันลมล้อมอเตอร์ไซค์สามสิบ สามสิบ ครึ่งหนึ่งนะครับ สิบห้าปอนด์หรือสิบห้าบาร์นะโอเคไม่ต้องไปสนใจนะครับ เเมื่อ เกิดการ วัฏจักรต่างๆเกิดการสตาร์ทไม่ว่าจะสตาร์ทมือนะครับด้วยแบตเตอรี่หรือ สตาร์ทเท้านะครับ เซ็นเซอร์ต่างๆทำงาน ไฟจาก กล่องควบคุมนะครับ ก็จะปล่อยมานะครับมาดูด พังเยอร์นะครับเกิดสนามแม่เหล็กยก นะครับยกหัวฉีดปล่อยให้น้ำมันพ่นออกไปนะครับ ยกมากยกน้อยแล้วแต่เหตุการณ์แล้วแต่เซ็นเซอร์พวกนี้นะครับ ส่งข้อมูลไปให้กล่องนะครับ อี ซี ยู อี ซี ยู ประมวลเหตุการณ์ สำหรับแรงดันขอโทษทีนะครับ ข้อมูลผิดพลาดนะครับเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวจะพูดในคลิปคลิปหน้าแล้วกันนะครับว่าแรงดันเท่าไหร่กันแน่นะครับ สนใจพูดผิดนะครับเมื่อกี้ขออภัย ต้องสนใจนะครับแรงดันนะครับ เมื่อกี้เกวัดแรงดันก็ตัวเลขไม่ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวดูนะครับผมจะ สตาร์ทนะครับ ให้ดูว่ามันพ่นยังไงนะครับ เปิดกุญแจปั๊มติ๊กก็จะทำงานนะครับสร้างแรงดันทันที แล้วก็หยุดไป ประมาณสร้างแรงดันประมาณสองวินะครับ หนึ่ง สองหยุดไปตอนนี้มีแรงดันแล้วนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดการสตาร์ทหัวฉีดก็จะพ่นน้ำมันนะครับดูนะครับ เห็นไหมครับ อย่างนี้ เดี๋ยวจะลองใส่ดูว่าเต็มใจที่จะติดไหมนะครับ ในเมื่ออะไรก็คือตัดปัญหานะครับไปทีละอย่างนะครับ ไอชุดเรือนลิ้นเร่งนี่เดี๋ยวค่อยปรับแต่ง ล้างนะครับอีกทีล้างเซ็นเซอร์นะครับ เดี๋ยวผมใส่หัวฉีดสตาร์ทให้ดูนะครับ เอาละครับเครื่องยนต์ติดแล้วนะครับติดง่ายแล้วก็มีอาการแบบนี้นะครับเดี๋ยว เร่งไม่ได้แล้วก็ดับเองมั่งอะไรมั่งนะครับ สตาร์ทเท้านะครับแบตหมด นี่ มีอาการนะครับไม่เรียบนะครับ พวกพรรคพวกบอกว่า เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนหัวฉีดดูนะครับ เพราะว่าว่ากันว่าหัวฉีดตันนะครับ ผมก็ยังไม่เชื่อทันทีทันใดนะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนให้ เพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับ เดี๋ยว จะถอดเปลี่ยนหัวฉีดตัวนี้นะครับ พอดีวอร์มเครื่องก่อนนะครับ อ่านี่ครับ อ่าเพื่อนให้มายืมมาลองนะครับ อ่าเราก็ดูระยะแสดงว่าหัวฉีดมีขายแยกขายนะครับ อ่า จะมีชิ้นส่วนตัวนี้นะครับที่หัก ท่อทางน้ำมันเข้าเนี่ยนะครับที่เคยทำหักนะครับ หัวฉีดมาแบบนี้ มีโอลิงอยู่ด้านท้ายนะครับ ดูดูไม่ออกนะครับ ก็ทำความสะอาดลมเป่าเดี๋ยวลองเปลี่ยนดูครับ อ่าครับหลังจากเปลี่ยนหัวฉีดก็ดีขึ้นมาหน่อยนะครับ อ่าเราจะซื้อของใหม่นี่มันก็จะตัดปัญหาไปนะครับ อ่าแต่ว่า ยอดเงินนะครับ อ่าราคาสินค้านะครับราคาตัวนี้ปั๊มติ๊กกับ หัวฉีดพอๆกันนะครับอ่าใส่มือสองนะครับทดลองดูนะครับ อ่าเราก็จะได้รู้สาเหตุนะครับ อ่าตอนนี้เร่งเกินไปน่าจะมีการปรับ อ่า บางช่างบางคนแต่ก่อนอาจจะเบาดับแล้วมาปรับสกรูตรงนี้นะครับ ทำให้เครื่องยนต์เร่งเกินไปนะครับอ่าลองเร่งทันทีทันใดดูนะครับ ก็โอเคนะครับการตอบสนองดีนะครับ สรุปว่า นะครับมันก็ไล่ไปแบบนี้นะครับ บางทีปั๊มก็แรงดันต่ำไปนะครับ แรงดันต่ำอาจจะใช้ได้กับหัวฉีดใหม่นะครับหัวฉีดตันนะครับ ผสมผสานกันไปเลยไปกันใหญ่เลยนะครับหาคำหาจุดไม่เจอนะครับเบื้องต้นก็ส่วนมากก็เปลี่ยนปั๊มนะครับ เปลี่ยนปั๊มก่อนนะครับ เปลี่ยนปั๊มแล้วยังมีปัญหานะครับเราก็มา ลอง เก็บมือสองมาใส่เราก็รู้เลยว่าหัวฉีดก็ตันจริงเพราะว่ารถนานมาแล้วนะครับหลายสิบปี ปัญหาสายไฟ เซ็นเซอร์ต่างๆอย่าพึ่งนะครับอย่าพึ่งไปโทษเซ็นเซอร์นะครับ สำหรับคลิกเจาะทิปร้อยสิบนะครับร้อยสิบไอคลิปนี้น่าจะเอาแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะลามไปถึงการ เปลี่ยนโซ่ละลิ้นเปลี่ยนยังไงนะครับเปลี่ยนได้ไหมนะครับจะถอดสายพานนะครับก่อนก่อนจะเข้าสู่ระบบไฟนะครับ อันนี้ปรับแต่งใหม่ใส่กรองอากาศต้องเบากว่านี้นะครับ ปรับสกรูใหม่นะครับไม่มีสกรูปรับเหมือนเวฟนะครับรุ่นนี้ปรับเดินเบาไม่ได้ อัตโนมัตินะครับ ขอบคุณทุกการติดตามทุกคอมเมนต์นะครับ บางคำพูดไม่ถูกหูก็ขออภัยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้แค่นี้ก่อนครับ อ่าสวัสดีครับ